เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับการแข่งขัน Freefire two series การแข่งขันนี้นะครับเป็นการแข่งขัน e-sport ที่จัดโดยจานโต้นะครับ เป็นการแข่งขัน รอบที่2นะครับ การแข่งขันครั้งนี้นะครับ มันจะแบบ ดุเดือดแล้ว แบบ ผมว่าน่าจะมันนะครับ เพราะว่า ครั้งที่แล้วนะครับ ผมจะปรับเป็นแบบเล่น7รอบ แล้วก็ไม่จำกัดกระสุนนะครับ แต่ครั้งนี้ผมจะปรับเป็น4รอบแบบทุกอย่างเป็นแบบ4-4ทั่วไปเลยใช้ระเบิดได้นะครับ แล้วก็แต่ปรับแค่เงินเริ่มต้นเพราะแบบ พอมี จำกัดกระสุนแล้วใช่ไหมเราก็จะเล่นยากขึ้นเพราะถ้าไม่จำกัดกระสุนก็จะตั้งแบบปุ๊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 บอย่างนี้เลยนะครับ เราก็จะ แบบ ยิงก็ตั้งวงง่าย แต่ตอนนั้นมันจะไม่ใช้ระเบิดเนี่ยแต่ครั้งนี้มันจะเพิ่มความยากแล้วก็บวกกับความง่าย แต่มันก็จะ เป็นข้อดีกับคนที่เล่นระเบิดเก่งนะครับ แบบพวกคนที่เล่นระเบิดสูตรเก่งคำนวณเก่งแบบปาปุ๊บตุ้มเลยนะครับแต่ ที่ห้ามใช้ระเบิดใน ไม่จำกัดกระสุนนะครับ ก็คือแบบมันจะปาระเบิดได้กี่ลูกก็ได้แล้วมันแบบ มันจะตายระเบิดแบบวิ่งไปอยู่ดีๆแล้วก็ตายว่ามันมีระเบิดหลายลูกไง เลยปรับเป็นจำกัดกระสุนครับ รอบนี้แล้วก็4รอบด้วย ผมบอกเลยว่าน่าจะสนุกน่าดูนะครับ การแข่งขันครั้งนี้นะครับ มีด้วยกัน4คนลงสมัครนะครับ แบบอันนี้คือการแข่งขันขึ้นมาเป็นแบบเดิมเลยนะครับ คนที่1คู่ที่1นะครับ เป็นคุณโลฮานและคุณจิงเกิล คู่ที่2คุณชีต้ากับคุณซูเปอร์พูนะครับซูเปอร์พูนี่ก็น้องที่อยู่ใน clan TU นะครับ ตอนแรกเป็นคุณนาเนียแต่ทิว หนูนาก็ติดธุระไม่ว่างเลย เปลี่ยนตัวเป็น ซูเปอร์พูแทนน้องใน clan TU นะครับ แล้วการพากย์ครั้งนี้นะครับจะคลิปนี้นะครับ จะเป็นการแข่งขันระหว่างคุณโลฮานกับคุณจิงเกิลนะครับ แล้วก็ ถ้าใครเล่นเกม Free Fire แบบเริ่มเบื่ออยากไปเล่นเกมพวก Nintendo Switch หรือว่า เกมแบบเกมเก่าๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ดิกเตอร์เวิร์นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับดิกเตอร์เวิร์นะครับไปซื้อได้นะครับ search หาแล้วนะครับดิกเตอร์เวิร์เป็นร้านขาย Nintendo Switch และเกมแบบ หลายๆอย่างครับไปอุดหนุนกันได้นะครับโอเคตอนนี้เราไปดู คู่ที่1กันเลยครับคู่คุณทิวโรฮานและทิวจิเกิล ไปกันเลย
เอาล่ะครับก็มากันกับตาที่หนึ่งครับคู่ คุณชิต้ากับซูเปอร์พูลครับจริงๆตอนที่ ผมอัดไปตอนแรกที่บอกว่าคู่ที่หนึ่งคุณโลฮานกับ จิงเกิลนะครับผมพูดผิดครับขออภัยด้วยนะครับครั้งนี้นะครับเป็นคุณชีต้ากับซูเปอร์พูนะครับ ซูเปอร์พูเป็นน้องใน clan นะครับ วันนี้เรามากันกับ หอดูดาวเหมือนทิวชีต้าจะเจอซูเปอร์พูแล้วยังไงชักปืน Desert ออกมายิงไป1เม็ดยังไม่โดนนะครับเบ้าไปทางด้านของซูเปอร์พูนะครับวิ่งเข้ามายิงมันเอ้าโดนยิงหัวเก็บไปได้สำหรับหัวที่1นะครับโอ้โห
First blood.
ในครั้งนี้ตอนที่แบบโดนยิงหัวได้ผมก็จะไม่แบบตะโกนร้องแหกปากแบบโอ้ยิงหัวได้อย่างนี้นะครับเพราะว่าเสียงมันอาจจะดังเกินไปนะครับ ผมเลยพูดแบบไม่ได้ปักปักปักอะไรมากขนาดนั้น นะครับมากับ ตาที่2ครับคุณชีต้านำไป1คะแนนแล้วนะครับ ทิวชีต้าใช้เป็นปืนซองยาวนะครับกับปืน Desert แล้วก็ซูเปอร์พูใช้เป็น ปืน Desert Eagle นะครับ เหมือนซูเปอร์พูตังจะยังไม่พอซื้อปืน Desert Eagle กับเกาะสาเหมือนคุณชีต้าจะเจอแล้วยิงไปอ้าวยังไม่ยิงครับพูดผิดครับขออภัยด้วยนะครับทางด้านของคุณทิวชีต้านะครับวิ่งเข้ามาเหมือนซูเปอร์พูจะเปิดเป็น1เม็ดยังไม่โดน ทิวชีต้าเหมือนพบตำแหน่งแล้วก็ยิงไปเอ้ายังไม่โดนยิงไปอีกเม็ดยิงไปอีกเม็ดยิงไปอีกเม็ดนั่งตั้ง ice wall ไปตอนนี้เป็น ice wall แบบ ice wall จำกัดแล้วนะครับ
First blood.
ยิงไปเดี๋ยวเอายังไงโอ้โหซูเปอร์พูกระโดดมาทิวชีต้านั่งย่องพอดีโดน Desert ซูเปอร์พูกระโดดยิงหัวแตกไปนะครับตอนนี้คะแนนทั้งสองคนนะครับก็เท่ากัน1-1แล้วนะครับโอ้โหทั้งสองคนนี่คือแบบเก็บแบบหัวแล้วก็หัวได้นะครับ แต่ จาก ประสบเอาหัวเราใส่กล้องเลย จากประสบการณ์หลายๆอย่างที่ผมเคยเล่นกับคุณชีต้าแล้วก็คุณซูเปอร์พูนะครับว่าใน clan ทิวนี้ผมเป็นหัว clan ทิวนะครับแล้วคุณชีต้าเป็นรอง clan อันดับที่1นะครับคุณชีต้าบอกว่าเล่นเก่งนะครับดึงหัวตุ้มตั้มตุ้มตั้มแล้วน้องใน clan ซูเปอร์ พูนะครับก็แบบไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นแต่ก็ถือว่า ยังพอเล่นได้ไม่ได้ไก่นะครับ เหมือนทางด้านของซูเปอร์พูนะครับจะเจอกันหรือเปล่าตอนนี้ทิวชีต้า มาซูเปอร์พูตั้ง ice wall ไปก่อนเอ้าเสีย ice wall ฟรี1ลูกเลยนะครับคุณชีต้าเหมือนจะเจอแล้วยิงเป็นเม็ดยังไม่โดนนั่งตั้งเอ้าตั้ง
First blood.
ยังไม่นั่งตั้งยิงไปโอ้โหเก็บหัวไปได้นะครับสำหรับคุณทิวชีต้าเก็บไปเป็นหัวที่2ตอนนี้สกอร์นำ2-1แล้วครับโอ้เหมือนคุณทิวชีต้าคะแนนจะเริ่มทำนะครับรอง clan ของเรา เดี๋ยวเรามาดู combo skill ของ คุณที่ใช้กันเลยคุณทิวชิต้านะครับ ใช้เป็นแคนลี่วิ่งไวแม็กซิมปั๊มยาเร็ว โจตานะครับ ใช้ปืนชาร์จแล้วสังหาร ตอนนี้เขาอัปเดตใหม่นะครับ โจตาเมื่อยิงคน down ปุ๊บ ยิงคน down เลือดจะเด้งขึ้นมาจากสมัยก่อน ต้องยิงคนให้ตายก่อนนะครับ แล้วก็ อันสุดท้ายก็เป็น skill กดใช้เป็นงอโคงนะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้ว อ๋อ เหมือนจะมาให้ปืนนะครับ เป็นปืนซองยามครับ แล้วทางด้านซูเปอร์ซูใช้เป็นแคนลี่มิ ตอนนี้ขอ พักก่อนครับ กำลังจะพูดอธิบาย skill เลยแต่มาบวกกันตอนนี้ไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้เข้ามาใช้ตรงนี้จะเป็นแคนลี่ เอ้ยไม่ได้ เอ้ายิงไปแล้วโอ้โหเก็บไปได้หัวแตกนะครับ ตอนนี้สกอร์นำ 3-1 แล้วนะครับ ถ้าคุณทิวชิต้าชนะอีกหนึ่งตา ก็จะชนะครับ ผมคิดว่าจากประสบการณ์หรือว่าอีกหลาย ๆ อย่าง คุณทิวชิต้าน่าจะชนะนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณทิวชิต้าชนะนี่คือแบบมีสิทธิ์สูงมากที่จะได้เป็นแชมป์ในครั้ง นี้นะครับ เหมือนผมจะมาบอก skill ของซูเปอร์พูอีกรอบหนึ่งครับซูเปอร์พูใช้เป็นแคนลี่มิชามาทำไมก็ไม่รู้ก้าก็มาทำไมก็ไม่รู้ แล้วก็แอนดรูนะครับแอนดรูเพิ่มความทนทานของเกราะแต่ยังเป็นร่างหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้อัปเกรดไปร่างสอง แล้วก็ลืมบอกครับโจตาที่คุณทูชิต้าใช้ที่อัปเดตแผ่นใหม่ ยิง down เลือดก็เด้ง แล้วก็แถมเลือดจะเด้งเยอะกว่าเดิมอีกครับ ทางด้านของคุณทิวชิต้าเหมือนจะเจอกันหรือเปล่าซูเปอร์พูวิ่งใหม่เนี่ยไม่มีปืนชาร์จด้วยซูเปอร์พูยังไม่เจอเอ้าเอ้า ใจรีเสิร์ตดึงหัวเก็บไปได้โอ้โห ชนะไปแล้วนะครับสำหรับคุณเทโยชิตา เหมือนที่คิดเลยนะครับว่าคุณทิวชิต้าน่าจะชนะนะครับเพราะเป็นถึงร้องแค้เลยโอ้โห คุณทิวชิต้าชนะไปได้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิคุณทิวชิต้าชนะไปได้นะครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุน Litter World จำหน่ายเกม Nintendo Switch และเกมแท้ไปอุดหนุนด้วยนะ
โอ้โหนะครับการแข่งขันครั้งนี้บอกแล้วว่าสุดยอดมากนะครับ คุณทิวชิต้าและคุณซูเปอร์พูนะครับคุณทิวชิต้าชนะไปได้นะครับ กับสกอร์ 4-1 นะครับ ตอนแรกตอนที่ ซูเปอร์พูนะครับ เก็บไปได้ยิงหัวผมว่าซูเปอร์พู น่าจะฟลุกนะครับ เพราะว่า
หลังจากครั้งนั้นก็ไม่มียิงหัวเลย แล้วก็ครั้งนั้นก็มีตรงนั้นก็มีโอกาสยิงหัวได้สูงเพราะคุณซูเปอร์พูเล็งเป้าไปประมาณแถวๆแบบ เร็วเป้าไปประมาณกลางๆเกือบต่ำด้วยนะครับ แล้วคุณชิยูชิต้ากดย่อพอดีแล้วซูเปอร์พูก็กดกระโดดพอดีเป็นจังหวะพอดีนะครับ ลูกปืนก็ปุ้งไปโดนหัวหัวแตกเลยนะครับ มันคือการฟลุกที่สุดยอดมากนะครับ แต่อย่างน้อยก็ซูเปอร์พูก็ได้ช็อตดีๆไปหน่อย นะครับ แล้วคุณชิต้าบอกเลยว่า เหมือนจะยิงหัวทุกช็อตเลยนะครับ โอ้โห สี่หัวเลย บอกเลยว่า ถ้า รอบต่อไปนะครับ คุณทิวโลฮานและคุณทิวจิงเกิลแข่ง กันแล้วมีคนชนะครับ พอมาแข่งกับชีต้าปุ๊บผมว่ามันแบบตึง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 แน่นอน นะครับ แล้วก็ จะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับ Richter World ไปซื้อกันได้นะครับ search ใน Facebook เลย Richter World ขายเกม Nintendo Switch และเกมแทนนะครับ ไปซื้อกันได้นะครับ แล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแข่งขันรอบต่อไปก็คือคุณทิวโลฮานและ ทิวจิงก้นนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่กับการแข่งขัน Freefire 2 series Booyah!
ขอขอบคุณผู้สนับสนุน Litter World จำหน่ายเกม Nintendo Switch และเกมแท้ไปอุดหนุนด้วยนะ